นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพตอนที่ 81 โอกาสของปูหลี่เก๋อ ขณะถูกปิดล้อมไปด้วยอสรพิษมงกุฎทองร่างของเหยาฉือหยานนั้นก็เคลื่อนไหวประหนึ่งดังทูต เมื่อรวมเข้ากับกำลังกายอสรพิษจะเปรียบดังอาวุธวิเศษ พิษในปากของมันจะครอบครองอำนาจอันชวนสะพรึง ไม่เกินเลยนักหากจะกล่าวว่าเมื่อถูกกัดก็คงจะตกตายขึ้นมาในทันที แต่ทว่าสีหน้าของเหยาฉือหยานกลับสงบนิ่ง ทุกครั้งที่หลบเลี่ยงการโจมตีนางล้วนรอดพ้น ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆที่สูญเปล่า กล่าวได้ว่านางคือผู้ใช้ร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว กูยุนชีและเจียงหวนช้างต่างรับชมอย่างตะลึงงัน ในมุมมองของพวกนางเมื่อใดไม่มีที่ให้หลบเลี่ยงเหยาฉือหยานกลับหาทางหลบเลี่ยงออกไปได้ เรื่องนี้มันไม่สมควรจะเป็นไปได้นะ เคลื่อนไหวอย่างนั้นก็ได้งั้นหรือ เหล่านั้นคือความคิดภายในจิตใจของพวกนาง รับชมเหยาฉือหยานพวกนางยิ่งมากก็ยิ่งนับถือเรื่องราวนี้มันช่างชวนเหลือเชื่อ เสมียนประจำร้านแห่งนี้ถึงกับเป็นยอดฝีมือซ้อนเร้น เกรงว่าอาจารย์ของพวกเราก็ยังไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ กูยุนชีถอนหายใจออกมาเจียงหวนชางพยักหน้ารับเห็นพ้อง ขณะนี้ขอบเขตพลังของเหยาฉือหยานคือจิตวิญญาณระดับที่หนึ่ง แต่ทว่าต่างถูกปิดล้อมไปด้วยอสรพิษมงกุฎทองนับ10ตัว ด้วยความสำเร็จระดับที่เผยให้เห็นเช่นนี้มันกล่าวได้ว่าเพียงแค่ร่างกายของนางมันก็เกินกว่าขอบเขตไปไกลมากโขแล้ว ชักรู้สึกอยากลองไปเล่นบ้างละ เจียงหวนชางเผยดวงตาอันลุกโชนด้วยไฟแห่งการต่อสู้ <laughs> อยู่ที่นี่นี่เอง เสียงอันราบเรียบได้ดังขึ้น ทั้งสองค่อยรู้ตัวว่าลัวชวนออกจากหอคอยแห่งการทดสอบเมื่อใดไม่ทราบ เถ้าแก่ พวกเราอยากเล่นหอคอยแห่งการทดสอบ กูยุนชีและเจียงหวนช้างกล่าวออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ลัวชวนพยักหน้ารับ จากนั้นจึงเก็บผลึกวิญญาณและให้สองคนได้เข้าเกม แน่นอนว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ลืมเลือนที่จะบอกให้ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ด้วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนกว่า10เท่าก็มีผลในหอคอยแห่งการทดสอบเช่นเดียวกัน โดยยืนด้านหลังโต๊ะลู่ชวนจำได้ว่ายังมีหน้าที่เถ้าแก่ร้านที่ต้องทำ แน่นอนว่ามันก็มีเหตุผลหนึ่งที่ได้เป็นเช่นนั้น ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลลู่ชวนยังจดจำเรื่องราวเมื่อคืนได้กระจ่าง จักรพรรดิเทียนชิงได้กล่าวว่าจะส่งมอบ50,000ผลึกวิญญาณเพื่อเป็นการชดใช้ให้ แท้จริงแล้วลั่วฉวนไม่ใช่สนใจผลึกวิญญาณสักเท่าไหร่นัก แต่เพื่อไม่ให้จีอู่หุยต้องคิดมากจนเครียดเกินไป เช่นนั้นเขาจึงตกลงรับมา หากเขาไม่รับ เช่นนั้นจีอู่หุยก็คงจะไม่สบายใจเป็นแน่ ใจของจักรพรรดินั้นยากแท้จะหยั่งถึงได้ รับชมขณะนี้เวลาก็ไม่ใช่เช้าจนเกินไป ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จึงจะนำผลึกวิญญาณนั้นมาส่ง ลั่วฉวนมองออกไปนอกร้านพลางครุ่นคิด แต่แล้วไม่นานเสียงฝีเท้าจึงดังให้ได้ยิน พบเห็นร่างผู้มาเยือน ลั่วฉวนจึงไม่เผยสีหน้าใดๆออกมา แต่กระนั้นความยินดีในใจต้องกลับกลายเป็นเลือนหาย ผู้คนที่เข้ามาภายในร้านเป็นสองพี่น้องปู้ฉืออี้และก็ปู้หลี่เก๋อซึ่งเดินเท้ามาพร้อมกับเจียงเฉินจิน อายา จริงหรือ เจียงเฉินจินเมื่อเข้ามาภายในร้าน เขาจึงได้ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลง สายตาขณะนี้ต่างจ้องมองที่นั่งนับสิบที่มาใหม่ด้วยความใคร่รู้ อายา เป็นอาวุธวิญญาณที่ช่วยเพิ่มการฝึกฝนกันหรือของเช่นนี้นึกว่ามีแต่ในนิยายเพ้อพกอะ นี่เถ้าแก่ ขอซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ถ้วย แล้วก็ ข้าต้องการเล่นหอคอยแห่งการทดสอบด้วย ปู้หลี่เก๋อเผยคำเสียงดัง ลู่ชวนพยักหน้ารับ บริการตัวเอง ผลึกวิญญาณจ่ายที่นี่ เจียงเฉินจินเกิดความสงสัย อ๋อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับเกมนี้ มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะ ปูหลีเกิดจึงกล่าวด้วยท่าทีที่ลึกลับ มา เดี๋ยวข้าอธิบายให้ เจ้าคงจะทราบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปช่วยฝึกฝนรวดเร็วขึ้น10 เท่าภายใน1 ชั่วโมง แล้วทุก1 ชั่วโมงในหอคอยการทดสอบ มันก็เทียบเท่ากับการฝึกฝนที่ภายนอกถึง8 ชั่วโมง ดังนั้นแล้ว อ๋อ ถ้าอย่างนั้น1 ชั่วโมงในหอคอยการทดสอบก็เทียบเท่ากับ80 ชั่วโมงที่ภายนอกหรือ ใช่ไหม เจียงหวนชางเผยคำอย่างตื่นตะลึง ลู่ชวนและปูฉืออีต่างก็ต้องส่ายศีรษะ เหมือนว่าเจียงเฉินจินและปูหลีเก๋อจะขาดการเรียนการสอนนานเกินไปแล้วขณะนี้จึงได้เกิดการคิดการอ่านที่ผิดพลาดขึ้น นี่ เป็นเพิ่มเข้าไปไม่ใช่เท่าทวีปูหลีเก๋อเผยสีหน้าที่เหยียดหยาม คือเพิ่มความเร็วในการฝึกฝน80 เท่านะ เกรงว่าเพียงแค่คิดก็ไม่ต่างอะไรกับผายลมละ คล้ายตัวเขาลืมเลือนว่าเมื่อวานตนเองก็คิดเช่นนี้ เจียงเฉินจินกระแอมไอกลบเกลื่อน ก่อนหน้านี้พรสวรรค์ของเขาได้ถูกเจียงเฉินจินเย้ยหยันไปทั่วทั้งนครจิ๋วเหยา ขณะนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดี โอกาส